สวัสดีครับอยู่กับผมเควินนะ วันนี้เรามาสอนพับกรงเล็บกันมา ขั้นตอนแรกนะครับ เอากระดาษมาชนกับมุมกระดาษอีกฝั่งหนึ่งให้เท่ากัน รีดครับรีดรีด กด รีดรีดรีด มารีดแล้ว8 8 8 8 8มา เมื่อรีดเสร็จแล้วนะครับ ให้กลางออกครับ นี่กลางออกเห็นไหม กลางออกเนาะ แล้วก็พับเหมือนหัวจรวดนะครับ นี่พับออกมาเลยนี่อย่างนี้ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับไป ปุ๊บปุ๊บ มา ทำนี้ก็ได้นะครับมา เมื่อพับอย่างนี้เสร็จแล้ว พับเข้ามาอีกด้านนึงครับ ให้ตรงเส้นกึ่งกลางหน้ากระดาษนะครับ ปึ๊บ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 นี่ มันจะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำเช่นกันครับ มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 มา ฟึบฟึบสมาร์ทด็อกสม็อกดาร์นะครับ มา กลับด้านครับ แล้วก็พับมุมลงมา นี่พับมุมตรงนี้ลงมานะ แล้วก็รีดครับ แล้วก็รีด ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับ อาร์ตด็อกสม็อกด็อกครับ อาร์ตด็อกสม็อกจ็อก มาเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ให้พับขึ้นนะครับ พับขึ้นเลย ทำหัวให้แหลมด้วยนะ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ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 มา เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ พลิกด้าน พับอย่างนี้ลงมาครับ นี่พับอย่างนี้ลงมานะ ปุ๊บ นี่มันจะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ ตอนจบสอนวิธีใส่ด้วยนะ มา ต้องดูให้จบนะครับ ปุ๊บ มา เอาอันนี้ครับ ดันเข้ามาครับปุ๊บปุ๊บได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ อีกด้านนึงก็ทำเหมือนกันครับ แต่ครั้งนี้ฮะ มันจะมีอันนี้อยู่ใช่ไหมครับ ใส่เข้าไปในรูครับ ใส่ใส่ใส่นี่ แค่นี้ครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ มา เวลาจะใส่นะครับ ก็แค่บีบข้างล่างครับ บีบข้างล่างออก เอานิ้วออกมา นี่ ทำนี้เลย แล้วก็ใส่นิ้วครับ เอานิ้วใส่เข้าไปเลย นี่ เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ